รับไม่ก่อนพีกี่ไมค์
อ๋อ
ทั้งหมดตัว
ปวดหัว
ความทรงจำจะหายเลยเหรอ
เออ
โอ๊ย
เจอแน่ Miss Universe เจอแน่
อันนี้เตรียมไปประกวดหรือเตรียมไปเป็นโค้ชคะ
เป็นกรรมการ
เออ โดน
โดนแน่ หนูขอบ้าง หนูอยากได้ฉายาดารา
เออ อ๋อปีใหม่ แบบไหนดีคะ
ปีนี้ฉายาปีนี้ต้องมา
อะไรนะ ฉายาปีนี้พี่ต้องได้
เอ อ
เออวอนให้พี่นักข่าวนะตั้งฉายา
ให้พี่พี่นักข่าวตั้งฉายาดาราให้พี่หน่อยได้ไหม พร้อมแน่นอน
อ่า
เดี๋ยวเราต้องทำการเตรียมตัวละ
อ่า
ยกเลิกงานทั้งหมดมา
เอาอีกแล้วเหรอ
เตรียมตัวไปตอบคำถาม
เออ ตอนไหนเขาลงมติว่ายังไงพีพีก็ไม่เคยช็อตไมค์เลย
ไม่เคยช็อตบ้างอะไรบ้างนิดหน่อย แล้วแต่บางทีแบบว่ามึนๆนิดหน่อย
เออ
พี่ได้เข้าไปดูไวรัลของพีไหมคะว่าแบบว่าเขาแบบเอาอันไหนมาใช้ บ้าง
ก็ก็ดูบ้างนะครับผมบางอันก็แบบย้อนกลับไปดูอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบมันเยอะมากจนงงไปหมดแล้วตอนนี้ก็คือแบบฮะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คิดไหมว่าเราจะมีตำนานเยอะขนาดนี้
ไม่คิดเหมือนกัน เราก็ตอบแล้วก็พูดไปเรื่อยอ่ะพี่
แต่ทักษะของการตอบคำถามของพีคือขั้นเหนือเลยนะ
ขั้นเหนือเลยเหรอ
ใช่
เจอแน่ Miss Universe เจอแน่
อันนี้เตรียมไปประกวดหรือเตรียมไปเป็นโค้ชคะ
เป็นกรรมการ
เออ โดน
โดนแน่
เราต้องมีเคล็ดลับอะไรไหมคะแบบว่าด้วยความแบบไม่เคยช็อตไมค์
โอ้จริงๆพี่ว่าไม่ไม่มีเคล็ดลับหรอกครับ จริงๆพี่ว่าการการตอบคำถามมันคือการที่เราจะ showing attitude เราเนี่ยแหละครับ จริงๆตอบผิดถูกพี่ว่ามันมันวัดกันไม่ได้เนาะหมายความว่าคนเรามันหลายความคิดมากอะไรเงี้ยตอบที่ตัวเองรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราตอบแล้วเรารู้สึกมีความสุขที่เราจะได้ตอบมันก็พอแล้วมั้งครับน่าจะนะไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
มันมีจังหวะที่แบบเราแบงค์แม็กคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะตอบอะไร
มีนะครับมีก็มีหลาย ๆ ทีก็แบบมี blank บ้างอะไรเงี้ยจริงๆ พี่ว่ามันมันอยู่ที่ว่าแบบสถานการณ์ที่เราเจอด้วยอะไรเงี้ยยิ่งเราตื่นเต้นเยอะ
เออได้ได้ได้
ๆ อย่างเงี้ยอาจจะเจอแล้วอาจจะแบบอ๋ออะไรนะอะไรเงี้ย
เราแบบ happy ไหมกับการที่แบบว่าหลายๆคนแบบรักในความเป็นเรา energy แบบ
ดีใจนะครับดีใจมากๆจริง ๆ ดีใจตั้งแต่แบบ เหมือนเราเราได้มีโอกาสได้เจอแบบแฟนๆเยอะขึ้นด้วยช่วงเนี้ยได้มีโอกาสไปต่างประเทศเยอะขึ้นด้วยดีใจมากๆที่แบบ เหมือนด้วยความเป็นเราอย่างเงี้ยแฟนๆก็ยังรักเราเหมือนเดิม แล้วก็ให้การ support เราดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ
พี่ๆหลายๆคนบอกว่าเวลาฟังสัมภาษณ์แล้วแบบมีความสุข
อ่า
เออเราแบบว่าเออเออ
สองชั่วโมงก็ฟังได้
ได้งั้นนั่งฟังเลย
อยาก
ดีใจดีใจครับผมเป็นส่วนหนึ่งของความสุขของที่ที่ให้ทุกคนได้อะไรเงี้ยพี่ก็ดีใจมากๆครับ
เออ
จริง ๆ ไปนั่งอ่านอะไรอย่างเงี้ย feedback ของหลาย ๆ คนก็เป็นความสุขที่ส่งกลับมาให้ตัวพี่เหมือนกันครับ
ทอล์กโชว์สักแมตช์ไหมลูก
อ่าทอล์กโชว์
อะไรนะครับ
ทอล์กโชว์สัก
สักแมตช์
โชว์ไหมจัดไหม
แมตช์นะ
ถ้าจัดจะซื้อหรือเปล่าเออ
อ่ากลัวจะซื้อไม่ทันนะสิ
เอาอี
อ่า
ได้ครับ
เออ
ล่าสุดเราได้ไปให้ เลขเด็ด
อ่าเออครับ
เออยังไงบ้างคะวันนั้น
เล่นเกมเล่นเกมเฉยๆแล้วคราวนี้เขาให้เขียนเลขอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยเขียนเลขไปตามที่แบบเรา คิดไว้ในหัวอะไรเงี้ยเพลินถูกหวยพอดี
เออ
เออ
เออเขาถูกหวยกันหมดเลยทั้งทีมก็ดีใจกับเขาด้วยครับ
เออ
รู้สึกว่าคือช่วงนี้คือเราแบบ
ทำอะไรก็ขึ้นเนอะ
เออทำอะไรก็ขึ้นหรือเปล่า
ไม่ได้เราพูดอย่างนี้ไม่ได้
เออ
เขาไม่เรา
เราต้องแบบว่า ยังไงดีอะ ทำยังไงก็ ก็ขอให้ทุกคน happy ละกันเอ
อ่า
แล้วครั้งหน้าเกิดเขาขออีกล่ะคะ
อ
เออ
อะไรนะครับ
ครั้งหน้าเกิด
ข้างหน้าเขาขออีกเป็นไง
หนูขอบ้างหนูอยากได้ฉายาดารา
แฟน เออ อ๋อปีใหม่ แบบไหนดีคะ
ปีนี้ฉายาปีนี้ต้องมา
อะไรนะครับ ฉายาปีนี้พี่ต้องได้
เอ อ
เออวอนให้พี่นักข่าวนะตั้งฉายา
ให้พี่นักข่าวตั้งฉายาดาราให้พี่หน่อยได้ไหม
แล้วถ้าพี่จะตั้งให้ตัวเองพี่จะตั้งว่ายังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
เอออ่ะอีกเรื่องหนึ่งความเป็นลูกรัก
ครับ
ไปเชียงใหม่
อ่า
เชียงใหม่
ทุกคนแบบว่ารักมาก
เออ
น่าเกลียดมากพี่
มาก เออ
ใครเขาจะไปกินแอลกอฮอล์กันแบบนั้น ไม่ใช่ ก็ไปไปกับเพื่อนๆนี่แหละครับผมเป็นเวลาพักผ่อนพอดีบิวกินก็ไปต่างประเทศแล้วก็พี่ก็เลยขอพักด้วยเลยไหนๆก็จบจากคอนเสิร์ตเขาแล้วครับผมที่เขาใช้พี่เยอะๆอย่างเงี้ยพี่ก็เลยเหนื่อยไงก็ต้องไปพักใจบ้างอะไรบ้าง
อ่า เออ ไปที่ไหนก็เป็นดาว
อะไรนะครับ
ไปที่ไหนก็เป็นดาว
ก็ตกใจเหมือนกัน เหมือนเราเข้าไปอะไรเงี้ยคนก็เหมือนแบบเอ้ยไม่ได้สนใจอะไรก็อาจจะมีทักบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมครับพอเหมือนเพลงเปิดขึ้นมาแล้วอยู่ดีก็แบบ หนูก็อะอ๋อ อะไรเงี้ย
เออ เป็นไงคะวันแบบที่เห็นว่าคนร้องเพลงไฟบอยแบบ surround มาก
ดีใจมากที่แบบว่าเพลง Fireboy ไปถึงประเทศเชียงใหม่ได้
เออ
ไปถึงประเทศภูเก็ตได้
อ่
เออ
ครับ
าจะเป็นที่มาของแฮชแท็กพี
แต่ไม่
เนี่ยแต่มาทำไม
พีมาทำไม
มาทำไมมาทำบุญ
เออ
ที่ไปทำบุญครับผม
มันสนุกไหมคะทริปนี้
สนุกครับก็ถือว่าได้ไปพบเจอประชากรประเทศเชียงใหม่
อ่า
ชาวประเทศเชียงใหม่
เออมันแตกต่างจากที่กรุงเทพไหมพีพีพอไปเจอพอมันแตกต่างจากที่กรุงเทพไหมพอไปเจอประชากรที่นู่น
ดีใจ ก็คนละ vibe นะครับผมจริงๆด้วยอากาศด้วยที่นู่นนะมั้งมันเลยทำให้คนแบบออกมาจอยกันเยอะคนทำ
เออ
activity กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วแบบได้เจอได้ได้เห็นแบบเขาใช้ชีวิตจริงๆแบบคนเมืองเชียงใหม่เขาใช้ชีวิตกันยังไงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยก็ก็ก็สนุกดีก็มีโอกาสเดี๋ยวจะกลับไปเยือนประเทศเชียงใหม่อีกรอบ
แบบนี้ต้องไป on tour เช็คกระแสเลยหรือเปล่า
เออ
ไหมว่าที่อื่นๆเป็นยังไงบ้างเขาจะแบบอะไรยังไงกันบ้างอย่างนี้ไปไหม
สี่ภาค
ประเทศไทยมีกี่จังหวัดนะแม่
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
ใช่
พี่จะไปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ซ้อมร้องไว้ให้ดี
ก็
เดี๋ยวทุกคนรอนะเดี๋ยวทุกคนรอ
เดี๋ยวทุกคนรอนะพี่
ได้ครับ
เออพี่สปอนเซอร์ไหมคะคนที่เขาไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเราไปเชียงใหม่อ่ะเขาสปอนเซอร์เราปะ
เออ เออ
สปอนเซอร์คือยังไงฮะ
เราเหนื่อยมากมากเราทำงานให้เข
อ่ะ เออ
ให้ budget เราไป
า
ก็ขอให้เที่ยวให้สนุกละกัน
เที่ยวเชียงใหม่
อ่า
ได้ข่าวว่าไปเล่นกับหมงกับหมาด้วยนี่
อ่า
อากาศหนาวนี่
เออ
อันนี้คือเช็คตลอดหรือเปล่าคะหรือ
เขาส่งรูปมาอวด
อะไรนะครับ
ยังไงคะอันนี้คือเช็คหรือเขาส่งมา
เช็คตลอด
ก็มีเช็คตลอดไหมหรือว่าส่งมาก็ดูใน ไอ จี พร้อมพร้อมพี่ๆทุกคนเนี่ยแหละครับผม
เออ
อ่ะ
มีมีฝากซื้อของขวัญอะไรของอะไรไหม
ของขวัญละครับ
ฝากซื้อ
เออ
ฝากซื้อของก็ไม่ไม่อยากฝากเขาก็แบบอยากให้เขาไปเที่ยวอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาไปเที่ยวธรรมชาติด้วยครับผมก็เลยไม่ได้ฝากซื้อของอะไรเป็นพิเศษ
เออ
อาถามถึงน้องๆนิดนึงในน้องๆที่เราปลุกปั้นมีส่วนร่วม
ได้ได้
บาสเดบิวต์
อะไรนะฮะ
น้องบัส
บ้านบ้านบ้านจะเดบิ
แล้ว
วงบัส
วต์อะไรบัสบัสเออ
บัสเดบิวต์ไปแล้ว
เจ็ดแปดเก้าไง
ใจกำลังจะเดบิวต์กำลังจะเดบิวต์
จะเดบิวต์แล้ว
บัส
ทำไมครับ
กำลังจะเดบิวต์เอ้ยให้กำลังให้กำลังใจน้องยังไง
เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อมีความรู้สึกยังไง
ฮะ เออ
ก็ดีใจกับน้องๆด้วยจริงๆเห็นน้องๆมาตั้งแต่เป็น trainee อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนอย่างเงี้ยในระหว่างที่พี่ยังอยู่นาดาวพี่ก็ได้มีโอกาสเห็นน้องๆมาตั้งแต่ตอนนั้นอะไรเงี้ยตอนนี้เห็นน้องๆเติบโตมีความสามารถแล้วก็เก่งจริงๆทุกคนเก่งจริงๆครับผมดีใจด้วยที่จะได้เดบิวต์ในฐานะเออศิลปินวงบัสนะครับผมแล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆ
อย่างช่วงที่เขาเป็นเทรนอยู่แบบพีพีได้ให้กำลังใจน้องๆยังไงบ้าง
ก็ก็มีส่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยเหมือนน้องเขาเหนื่อยอยากกินอะไรก็ส่งไปอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกเขาเป็นลูกรักพี่ยงเลยตอนเนี้ยยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งเลยเหรอ
ขิงมาก
แนะ พี่คือ number one ของพี่ยง
เออ
อ่ะอีกงานหนึ่งพี่ขา
on tour มาก
รูป รูปใหญ่โตมันอัศจรรย์
จตุรมิตร
จตุรมิตรใช่เป็นไงบ้างพี่
จตุรมิตรครับ ก็ดีดีใจครับได้กลับไปเหมือนพี่ก้องเอ่อที่ที่รู้จักกันที่รู้จักกันอะไรเงี้ยครับผมเขาก็ชวนไปงานบอลพอดีอะไรเงี้ยก็เลยโอเคได้เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าก็อยากกลับไปเจอเพื่อนๆอยู่แล้วเพราะว่าก็มีเพื่อนๆที่อยู่ที่นั่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้ว
วินาทีวินาทีที่เห็นรูปเราแปลอักษรบนอัศจรรย์เป็นไง
ก็ดีใจนะครับดีใจแต่ว่าเหมือนรูปที่เห็นน่าจะเป็นรูปเมื่อประมาณสองปีก่อนสี่ปีก่อนเลยสักอย่างเนี่ยแหละครับผมก็ดีใจครับดีใจมากๆที่แบบเหมือน ครั้งหนึ่งเราเคยไปนั่งตรงนั้นเนาะแปลอักษรวันนี้เราได้กลับมาดูตัวเองอยู่ตรงนั้นก็ดีใจมากๆครับก็ภูมิใจในความเป็นชาวอัสสัมชัญนะ
เออใช่ เออ
เออ
โอเค
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ